ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนขนมไข่นะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเค้กฝอยเขาเรียกอะไร เค้กอะเหมือนเค้กอะเหมือนเค้กชิฟฟ่อนอะ <laughs> เนี่ยลองกินดูเหมือนเค้กชิฟฟ่อนมาก สวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับกับรายการชิมไปบ่นพึมพำนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปยังจังหวัด ชลบุรีนะครับอีกแล้วนะก็ ผมจะพาไปทานขนมไข่นะครับขนมไข่เจ้านี้นะครับเป็นขนมไข่ที่ชื่อเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอดีผมขับรถผ่านไปเจอนะ ก็เป็นร้านที่คนมาต่อคิวซื้อกันเยอะนะแต่ว่ากลับไม่ค่อยมีชื่อเสียงมากนะแต่ว่า ก็เป็นร้านขนมไข่ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วผมลองไปทานแล้วก็รสชาติค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าเป็นร้านขนมไข่ร้านหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับวันนี้ผมเลยมา รีวิวให้ดูนะครับแล้วก็มา ชิมกันให้ดูนะครับกับร้านขนมไข่โบราณโอเคครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาอย่างร้านขนมไข่แม่อิ๊ดนะ ร้านนี้นะครับตั้งอยู่ อำเภอ เมืองชลบุรีนะครับตำบลบางปะสร้อยนะก็ ร้านก็จะหน้าตาประมาณนี้เนี่ยตามรูปนะครับก็ร้าน ติดถนนใหญ่เลยนะถนน ติดถนนที่ชื่อว่าถนนวชิรปราการนะครับถนนวชิรปราการนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู หน้าร้านกันเลยนะ เราพาไปส่องหน้าร้านนะครับร้านเนี่ยก็จะเป็นร้าน โอเคครับก็คือใน Street View ของ Google เนี่ยจะเห็นว่าร้านน่ะมันอยู่ตรงนี้นะ ร้านคือร้านนี้ร้านที่เป็นประตูไม้เก่าๆเนี่ย ซึ่งวันไอ้ที่ Google Street View มาถ่ายเนี่ยมันไม่ เดี๋ยวนะผมลองดูเวลาหน่อยนิดนึง เอาสักปีก่อนอ่ะลองปีก่อน ปีก่อนนะครับนี่เห็นว่า ปีก่อนก็คือร้านเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย ไม่มีชื่อร้านติดนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรเลยนะร้านเข้ามาแต่ว่ามีรถจอดมาซื้อของกันเยอะนะซื้อขนมไข่เจ้านี้กันเยอะขนมไข่เจ้านี้นะครับทำค่อนข้างจะ เก่านะครับเป็นร้านที่ค่อนข้างเก่าแล้วก็ทำแบบสไตล์โบราณนะครับก็คือมีแบบ หม้อนึ่งหม้อหุงอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวเราพาไปดูนะว่าตอนผมถ่ายวิดีโอมาเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับสำหรับ ขนมไข่นะครับขนมไข่แม่อิ๊ดนะครับแม่อิ๊ดหรือแม่อิ๊ดหรืออะไรอย่างเนี่ยขนมไข่โบราณแม่อิ๊ด ร้านเนี่ยดูโทรมๆนะครับเหมือนผ่านกาลเวลามานานนะครับก็ แต่ว่าเป็นร้านเก่าแก่โบราณนะครับ คนแม่อิ๊ดเนี่ยยังอยู่เลยนะอยู่หลังร้านเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ยังอยู่คือตอนนี้แกคงทำไม่ได้แล้วคงให้คนอื่นทำแล้วให้ลูกให้หลานทำแล้วมั้งแต่ว่าก็คือเป็นขนมที่หอมหอมมากอ่ะผมเนี่ยบอกว่าคุณได้กลิ่นหอมมาก ร้านนี้หอมมากนะครับแล้วก็ ไม่มีตรงหน้าร้านไม่มีชื่อร้านนะครับแล้วก็เป็น เขาจะขายอันละ20 บาทเท่านั้นอันละ20 บาทเนี่ยอันละ20 บาท
หนึ่งอัน
อันละ20 บาทนะครับอันนี้ผมซื้อมา2อันคือ40 บาทนะครับ40 บาท
อันใหญ่อยู่ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวลองมากินดูนะเป็นไงเนี่ย
เนี่ยต่อหนึ่งอัน
ลองมากินดูก็คือมาแบบไม่มีอะไรเนี่ยห่อใส่พลาสติก ถุงพลาสติกมาเลยแล้วก็กินได้เลยเดี๋ยวผมลองกินดูนะเป็นขนมไข่นะครับขนมไข่
แต่หอมมากเขาบอกว่าหอมมาก เป็นไงบ้าง
อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้เลย
เขาใช้เตาถ่านเลยนะ
เขาเนี่ย ไม่ทำให้ขนมไข่มันไหม้ สุกทั้งทั่วตัวเลยแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะโดยปกติขนมไข่บางเจ้าเขาจะทำให้มีติดไหม้นิดๆอ่ะ
อืม
เพื่อให้มันหอมขึ้น นะครับแต่ว่านี้เขาไม่ทำให้ไหม้เลย ให้มัน พอดีหมดเลยแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนขนมไข่นะ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเค้กฝอยเขาเรียกอะไร เค้กอ่ะเหมือนเค้กอ่ะเหมือนเค้กชิฟฟ่อนอ่ะ <laughs> เนี่ยลองกินดูเหมือนเค้กชิฟฟ่อนมากเนี่ยเหมือนเค้กชิฟฟ่อนเลยอ่ะ
ชิม
ใช่ป่ะเขาเรียกว่าเค้กชิฟฟ่อนมั้ย มันเหมือนเค้กชิฟฟ่อนเลยไม่เหมือนขนมไข่เลย เหมือนเค้กชิฟฟ่อนอ่ะ มันมีรสเป็นขนมไข่ที่รสชาติเหมือนเค้กชิฟฟ่อน
อืม
แต่เสียคือเค้กชิฟฟ่อนส่วนใหญ่มันจะไม่ทำจากไข่มันจะทำเป็นกล้วยหอมมั่งเป็นหาอะไรมั่งอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นขนมไข่ที่ทำเหมือนเค้กชิฟฟ่อนอ่ะ
เหมือนไอ้นี่หรือเปล่าคุณเหมือนคัพเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนคัพเค้กโรยโรยหน้าด้วยฝอยทองอะไรอย่างเงี้ย
อืมประมาณ ประมาณนั้น
มันนุ่ม แต่มันไม่หวานแบบ
มันนุ่มไม่หวานแล้วก็ กำลังดีมันเหมือนเขาเรียกว่าเขาใช้ เตาถ่านธรรมชาติโบราณเลยนะ
ใช่
ทำขนมไข่ไม่ใช่แบบไอ้บล็อกทำอย่างนั้นอ่ะ
อือหือ
เขาผมเมื่อกี้ผมถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้ว
แต่
ร้านนี้น่าสนใจครับอร่อยด้วยน่าสนใจดีเลยผมรู้สึกว่าดีเลยร้านนี้โอเคนะแนะนำเลยนะ
แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะเพราะว่าคนโทรสั่งมาเยอะมาก
ลองมาทานดู ไม่มีที่จอดรถนะครับ
อืม
ไม่มีที่จอดรถนั้นคุณจะมากินเนี่ยต้องหาที่จอดรถเอาแล้วก็เดินขึ้นมาตรงไอ้ร้านเขาอะแล้วก็สั่งหรือว่าโทรสั่ง
ในซอยอะค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นมีพวก คนมารับออเดอร์ ไปส่งไปอะไรเงี้ย
แต่โทรสั่งก็คนแถวนี้แหละ แต่ถ้าเป็นแบบมาเที่ยวอะไรเงี้ยคงจะต้องมาซื้อที่หน้าร้านนะคะ
อร่อย
เพราะว่าเขาทำขึ้นมาปุ๊บก็หมดทำขึ้นมาปุ๊บก็หมดอะค่ะ
มีรสเดียวนะครับ
มีรสเดียวค่ะ
มีรสเดียว
ก็สั่งว่าจะเอากี่ชิ้นชิ้นละ20 บาทก็สั่งไปค่ะแค่นั้น
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาลองกินเจ้านี้นะคะ อร่อยดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ